อ้าวแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Major Gamer วันนี้เราก็จะมาสุ่มผลให้ผู้เล่นใหม่กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปสุ่มผลให้ผู้เล่นใหม่นั้น ทุกคน ผมมีผลเยอะมากๆเลย ถ้าใครสนใจจะมาแลกผลก็สามารถแลกได้นะครับ โอเค เราไปสุ่มผลกันเลย โอเค เดี๋ยวผมขอไปเกาะลิงเอานะครับ เกาะ jungle นะ มาดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับผมมาดูกันนะ ผมจะสุ่มผลให้ผู้เล่นใหม่นะครับผม เป็นคนที่ใจบุญมากๆเลยนะครับผม มาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไรปึ๊บปึ๊บเดินเข้ามาก่อนนะ แอครอเผื่อจะได้ผลดีๆนะครับ ก็เลยนะฮะ ได้ผลอะไรวะเอ้ยได้ผล smoke ก็ดีอยู่นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ดีมากๆเลย โอเคไหนดูสิ มีใครมั่ง โอ้ นั่นไง เวล33นี่เข้ามาแล้วสวัสดีครับคุณ อยู่หรือเปล่าครับ นี่ผมเอาผล smoke มาให้ คุณครับ อยู่หรือเปล่า อยู่ไหมผมมี smoke มาให้นะ อยู่ไหมคุณฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ น่าจะไม่อยู่นะ ผมกระโดดไปหลายรอบมากเลย ใช้ผลสปริงนะครับผมเวล33โอเค ลองใส่ผ้าพันคอคาตาคุริดูดิว่ามันจะมีคนเวลน้อยกว่านี้ไหม ไม่มีแล้วนะครับ เท่าที่หา ไม่มีแล้วนะครับ คนนี้น่าจะเป็นเวลนี่นะ เป็นคนที่เวลน้อยที่สุดเท่าที่ผมเจอนะครับอ้าวเอาไปเลย ผล smoke โชคดีนะ อย่าเพิ่งตายล่ะ โอเค